แม่น สบายดีทุกคนอีกรอบพี่น้องเอ้ย จากที่ โบกแป้งมาพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ออกเมื่อสวนแล้วเนาะฮะเอื้อยบาทนี่
แล้วงานแล้วงานแล้วงาน
พอแล้วเมื่อบ้านอะไร
วะ
น้องสาวออกเมื่อใต้
<coughs> น้องสาวจังว่างแท้ๆแล้วบ่มีแต่งานกับงานต่อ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 
เออยืมไปเขา
<laughs> เข้าห้องน้ำก็ยืมอาบีกูไปซู มีแต่งานกับงาน แล้วแล้วก็ไปงานบ่าวดาวต่ออีกนี่นะ จะไม่ได้อยู่เฮือน วงมาลำเรื่องมันสิน้อยโพดโพดแล้วเนี่ยนะ บ่ฮ้อนบ่แดดแต่ว่าฮ้อนอ้าวพี่น้องเอ้ย เบิ่งโบกแป้งมันหนาๆมาเมื่อเช้านี่ออกเบิดเลยฮ้อน <coughs> บักตาลแก่นะเฮ้ย แก่แห้งบ่น่ะบักตาลน่ะ กุดกุดบ่ บ่เที่ยงลาวตัวน่ะ แขกคนก็อยาก
สิวางแน่เลยเนาะ
อยากบางๆนี่แหละแหละตอนมื้อเช้านี่ตีจนว่าสิซนกันวื่นหวั่นวื่นหวั่นวื่นหวั่น ตอนตอนเที่ยงกับบ่ายนี่ว่างเนาะว่างแน่
อยู่ตรงเราใหญ่กันเนาะ
เออตอนเที่ยงกับบ่ายว่างแน่มาตอนเช้ากับตอนแรกน่ะปื้ออันตรายมานอนสองคืนแล้วบ่นี่
น้องแม่น
มื้อแลงคืนที่สาม
คืนที่สามจังสิได้เห็นบ้าน
<laughs> ตาเฒ่า
ตักบาตรหยาดน้ำได้บ่เลย
ตาเฒ่าบ่อยู่เฮือน
บอกว่าได้บ่อยู่อยู่ง่วนน่ะผาไว้ดำอา
ตาเฒ่าเด้อจ้ะ
ไปอันงานอยู่อันอิหยังอยู่ท่าแขก กับลูกชายบ่มีไผอยู่
อ๋อ
งัวกับผาไว้ดำอาแล้วมาซอยเพิ่นก่อน
<coughs> ไปเข้าเบิ่งในเฮือนก่อนพี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยพอ มา ในเฮือน ผู้ซอยงานกะ ทั้งกินทั้งห่อพี่น้องงานเป็นธรรมดาเนาะมันมีกินแล้วก็มีห่อพี่น้องเอ้ย เสี่ยวเขาก็มานะพี่น้อง โหสดว่าบาบอยู่โห เสี่ยวข่อยนะพี่น้องเอ้ยนะ เสี่ยวบ้านปัง เสี่ยวแต่เป็นสาวพุ่น <coughs> อันนี้ผ้าเพนค่ะท่านผู้ชมป้า เก้าผ้า เก้าผ้าพี่น้องเอ้ยผ้ากับแบบอลังการงานสร้างนะพี่น้องเบิ่ง ในอยู่แนวกินนะจนผ้าตกบ่มีหม่องใส่ <coughs> อืมย่อรถบ่ต้องป้าดอก ป้าเฮ้ย ป้าเฮ้ยเอาบานนี่
เป็นยังอีก
ทางนี้บ่อนตักลาบพี่น้องเอ้ย
เออสบายดีพี่น้องลาบกำลังเบิดลาบข้าวกับเบิดลาบแดงกันยังไร
ลาบอยู่นอกแล้วมาตักอยู่ในเนาะพี่น้องเนาะ อืมโหพี่น้องเอ้ย แขกคน
นี่เขาใหญ่นี่เขานั่น
ข่าวรถ ซีกับผ้าพัวมาย่อข่าวย่อน้ำพี่น้องเอ้ย
เออเอาเลยเนาะ
<coughs> ตู้เพิ่นก็บ่เอายับออกลงไปอีกเนาะ
เออเอากาเกียบเด้อเจ้าน้ำหยอดน้ำยาจากน้ำไม้พัก เออถือว่าทำบุญทำกุศลเพื่ออุทิศคุณให้เพิ่มให้พ่อแม่
พาเพนพี่น้องเนาะ
เออเนาะบิดามารดาเพิ่นว่า เออผู้ให้กำเนิดเกิดขึ้นพวกลูกหลานเนาะก็ถือว่าได้ทำบุญทำกุศลให้
โอ้ยายจ่อยมานะพี่น้อง
เออในมื้อนี้ก็ถือว่า
อืม
เออให้มีความสุขความเจริญแต่ทางลูกเต้าหลานเลญาติพี่น้องทุกภาคส่วน
ยายจ่อยมามื้อนี้
เนาะ
<coughs> ยายจ่อยมา
เอา แล้วแล้วบอกว่านี่
เตรียมแผนต้นหนักๆ
กันแล้วสิมอบไม้ให้
<laughs> ไปสู้จะหากนมาวังเช้านี่บ่ ขี่รถมาบ่
ขี่รถมากับอันนั้น ก็แมนบักลัง
ไปเลย
ตะวันแล้วก็มา อยู่ตะวันแล้วก็มาส่งงานแล้วก็เข้าบ้าน น้องแต่น้อง
ไผเนี่ยเอาไปนอนเป็นหมู่ขึ้น
นี่หาสี่หา สี่หาคนนี่แหละ
เออ <coughs> เออ มีหม่องนอนพู้นแหละ
เพิ่นว่าพากันหลีกจองกันคนเพิ่นฮอต นี่ นี่
มันขึ้นรถแล้วบักดาวขึ้นรถแล้ว บักดาวขึ้นรถแล้วบ่
ได้รถว่ารถ อีกที่จะมาส่งมาทาง
ดีแล้วสาธุอืม
แล้วคนไทยแล้วแต่คนไปโทษเลย
โอ้โอ้โอ้เออเออเออ <coughs>
นี่นะมัน
บ่ได้ออกไปหาเพิ่นมื้อ
เจ้าเพศเลยจากเมื่อมัน
เออเออเออ
เพศเลยสี่ลังแล้วคุณนะ
เออ พวกเขาขี่รถเป็น
พี่น้องเขาก็
<coughs>
ใช่ เมื่อ
ขอตา
ยายจ่อยเข้ามา
เทพเจ้า
อ่าโมบุญเนาะพี่น้องหลังจากนี้แหละเพิ่นก็สิเมื่อว่าซั่น
เป็นต้น
เมื่อลัดลูกชายจักสิมาฮอดจักโมง เอฟ ซี จะมาส่งฮอดท่าด่านมุกดาหารเนาะ
ของคน ให้บอกกล่าว ดวงวิญญาณดังกล่าวนี้ อานักผู้ อาทก อาตนตุ นอนสุข
จ้า
เป็นไป อาต่อเต้า เอาสู่พระนิพพานในอนาคตการ
บุญซองกองพี่น้อง สาธุสาธุสาธุ เฮ็ดน้ำ พ่อใหญ่พรแม่ใหญ่นวลเนาะพี่น้องเนาะ ออกมาแต่หยาดน้ำพี่น้องเอ้ย
อ่ามึงเราไปหยาดน้ำเลย
เออ
แต่กูทำบุญไปบ่ได้หยาดน้ำสิ สบายดีพี่น้อง
ทำบุญบ่ได้หยาดน้ำ มาแต่ภาพแขก
มาแต่ไปหาแขกพิเศษเลยเทนหนึ่ง
โอ้ยเมื่อแล้ว
อะไรอ่ะ
เออ
ป้าลังหอให้แน่กินเลย
เออเออ
เฮ้ยอย่ามาเลยเด้อแม่เอ้ย พี่น้องเอาเมื่อก็ได้ทีเดียวบงหนาหมูลูกมาจะเตะกันยังเอามืออยู่
สิบคนกับสิบห่อวะ บ่เป็นหยังกันยังมาทั้งกินทั้งห่อ
มันเป็นยังดอกจี้วะ
เออ
อีน้องเอาไปล้างในคุกก็จะนะ ไปไปกินลูกที่เต่า
ป้าพี่น้องเอ้ย น้องสาวยีเอื้อยมันเลิศเลอเปอร์เซอร์ผู้ อืมมึงดูผู้ มันใส่สินใส่เสือตัด มันตะสั่งคือยังไง สั่งวัตถุอย่าง อืม อันนี้ทีมงาน วัยรุ่นพี่น้องนาโมง บางเลยแหละพี่น้องเอ้ย บางเลยแหละคนก็ได้ มาอีกกับผู้เด้อผู้แรงผู้เด้อพี่น้องจ้า จนสิเป็นวินจนเจ็บเบิดก้นพี่น้องเอ้ยเจ็บเบิดนะ กระโพก เบาแล้วบ่ เบาบางน้ำแล้วบ่
มาเดี๋ยวพี่น้องห้ากันจะกิน
อันนี้แพ็กกระปุ่นพี่น้อง ว่าแพ็กกระปุ่นกับอ่า ตักซีดเนาะพี่น้องเวลาออกไปลาบพี่น้องแล้วก็มาตักอยู่นี้ อันนี้ห่อสมเฮ็ด ทีมงานบ่าวมีพี่น้องเอ้ย กับเจตวนแล้วก็พี่นาง ยายจอยว่าสิมาส่วนจะออก จักหน่อยกินข้าวเพลนแล้วซั่นมันจะไปหลัดลูกชายเพิ่น พังเบิ่งคือว่า เอฟ ซี สิมาส่งอยู่ด่าน แล้วก็หมอสิขามมาขามมากับและอีลีดกับผัวมาแล้วออกไปหาบเอา <coughs> เหมือนสะอาด ฮะ <coughs> อืม
ไม่เต็มปุลู
กูบ่กิน ข้าวกับซี้นกูกินมื้อเช้ากับจักจั่นสี่ห้าโตก็แล้วเท่าเด้อนี่
กินข้าวไม่ใช่กูกินข้าวสามคำนะหัวกูอยู่เฮือนปิง
เดี๋ยวภาพยาเล่
หน้าเพิ่นก็เกลี้ยงเนาะ
เพื่อนก็ใส่ครีม
อืมอืมอืมพี่น้องเอ้ยทีมงานบ่าวมีงานกระปุ่น
โอ้ยตอนนี้ยำเพื่อเดียว แล้วเขาจะจงไว้ให้หมอลำมาดิ
เป็นตาแซ่บ
มันยังไม่ยาก
เอาไหม แต่นั่นกูจับแต่เจาะ
โอ้เฮ้ยกินมาแล้วกินมาแล้ว
กินยัง
ป้าดยายรวย
มันมาแล้ว
คือบ่จานใหญ่ซะ
<coughs> ป้าจะมากินมาแบบ
เก็บทองมา
ยาย เจ้าได้กินอยู่นี่มันสิกินสิกินกระปุ่นผันมา
โย่ตัวเลี้ยงยังไว้ตัวก็คิดว่าอันนั้น
เดี๋ยวสิหาว่าเป็นน้ำย้อนน้ำข้าวปุ้นเขาบ่แม่นนะหั่น
เอ๊ะ
เออมันกินข้างนอกพุ่น
บ่แม่นมันกินมันอยากอันตุ้งมันจะเครื่องมือเลย
ป้า
เอา
อาเจแรก
อืม
สามสี่บ่
เอื้อยสู้ครัวแล้วได้บ่ไปหาเอื้อยบ่เพิ่นว่า
พอเรียนเรียนอันปาลี
ยายแปร
เออเว้นแล้วก็ป้าอันปะเหลียน
แนมไปเฮ็ดแต่แขววอง ได้ว่าเป็นพี่น้องกันเนาะ
กินอิ่มหรือว่ายายรุ่น
โอ้กินหั้นนะกินไม่พึงประสงค์ <coughs> ลมโหยมาโลดมื้อเช้าน่ะบ่ได้มีได้หากะมานี่ มั่ว มันก็บ่กล้าบอกเขาเจ้าเด้อ
ฮ้อนฮ้อนเอาก็ใช่
<laughs> ใส่เด็กน้อยเฮาเองบ่
บ่แดดแต่ว่าฮ้อน